สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้เรามาอยู่กับ game Command and Conquer Mental Omega จิตบ้าคลั่งระดับโอเมก้านะฮะ หลังจากที่ผมจะบอกเลยว่าผมค่อนข้างจะหายไปนานเหมือนกัน ก็เอาไงได้ผมอยากจะพักเหมือนกันนี่นะหลังจากจบ Dragon Storm ไปต่อไปเราจะมาต่อกันที่ภารกิจของ Epsilon นะฮะ Peace Peacekeeper ถ้าจะไม่ผิดนี่มันแปลว่าอะไรวะผมไม่รู้อะ The พี เอส ไอ ครบเหล่าเหล่าผู้สะกดจิต Division ได้ทำการเอ่อ ได้แบบเอ่อได้มีภารกิจที่จะให้ไปจัดการกับ Peacemaker ไอ ซี บี เอ็ม ไอ ซี บี เอ็ม Peacemaker ลงเก็บ ไอ ซี บี เอ็ม Peacemaker Compound ที่ตั้งอยู่แถวๆ Vandenberg Air Force Base แอเดนเอ่อ ในแคลิฟอร์เนียตามคำสั่ง ของเอ่อ Prevent the United States from Retarget ก็คือ แบบมันเป็นคำสั่งที่แบบเอาไว้ในการแบบเอ่อ ป้องกันการปล่อย ไอ ซี บี เอ็ม มาลงโจมตีโซเวียตอะไรประมาณนี้นี่เองนะฮะก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ ขออภัยที่ไม่ได้ เอ่อไม่ได้แคสนานก็คือก็รู้สึกว่าการพูดตัวเองมันตกลงไปเยอะเหมือนกันเพราะว่ามัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะฮะ จริงๆแล้วมันก็เป็นผลอยู่นิดนึงก็ลองลองดูกันแล้วกันนะว่าผมทำอะไรไว้กับคลิปนี้ไม่ใช่เด็กกับ game แล้วกันนะโอเคลาก่อน เราเล่น
กำลังเตรียมพร้อมการควบคุม อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ มีเวลาให้กูแค่ห้าสิบแปดเดี๋ยว เออยังพอดูดีมากนะวะเออเดี๋ยวก็คือเราจะต้องจัดการให้หมดตอนนี้เราได้ส่ง อเดป มันเรียกว่าอเดปอะได้ส่งอเดปมาในพื้นที่แล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตัวจัดการให้ดี อย่าว่าภารกิจนี้มัน ถ้าจะเล่นให้ง่ายก็ง่ายถ้าจะเล่นให้ยากก็ยากเลยไง โอเคภารกิจต่อภารกิจแรกเลยคือเราจะต้องยึดวอยังเกอร์ยึดซะโอเค
การควบคุมสนามรบถูกเปิด
สมองมันลูก สายตา
New mission objective
เขาเป็น
อย่างนั้น
received.
พวกเราแล้ว
สิเออเนี่ยไป
พร้อมครับ
เนี่ยเดี๋ยวพออย่างแรกเลยก็คือเนี่ยมันอันที่จริงมันจะมีให้อ้อมอยู่ตรงนี้แต่ผมไม่ทำหรอกโอเคไปล่อหมามาที
ไปกัน รีบไป
อย่างนั้นโอเคมามา
กำลังเคลื่อนที่
เฮ้ยอเดปมา
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่
โอเคเดี๋ยวอยู่อยู่ตรงนี้เฉยๆเออ
ได้
เดี๋ยวพอตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอหมาให้หมากัดคนกันเล่นก่อนปะอย่างนั้นโอเค
สูญเสียยูนิต
พ่นพลังจิตด่วนอย่างนั้นเข้าเรียบร้อยแค่นี้แหละเรียบร้อย
สมองมันลูกสายตา แน่นอน อย่าได้คิดจะต่อต้าน
ช่วงเริ่มก็แค่นี้ แค่นี้จริงๆผมบอกเลยแค่นี้
เป้าหมายสำเร็จ
มันก็มีอยู่แค่นี้จริงๆภารกิจนี้ เออเฮ้ย มันก็ไม่ได้อะไรมากแต่อีกต่อไปเนี่ยจะยากเชื่อผม ยูริต้องการจะให้ผมยึด Communicate Center ก่อนที่เราจะไปทำลาย Peacemaker ก็คือเลือกจุดที่จะลงโดยการกดที่ ไอจุดวางพวกนี้
การควบคุมสนามรบถูกเปิด
โอเค มาเลย ตอนนี้ผมเลือกอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ดี อาจจะ อยู่ได้แล้วมั้งเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูผมขอเคลียร์กับเสียงก่อนเดี๋ยวมันจะดังไปเปล่า เอาแค่นี้พอมั้งโอเคปะ เฮ้ยไม่พอแป๊บนึง แค่สี่พอแค่นี้แหละปะ เพราะอย่างอื่นมันก็ดังพอแล้ว แล้วเดี๋ยวตรงนี้อีกเดี๋ยวผมจะต้องหาทางผมรู้สึกว่าถ้าจำทางไม่ผิดเราจะต้องเดินตรงไปข้างบนแล้วก็ไปเคลียร์พวกคัมวี่กับอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวฝั่งนี้โอเคเตรียมตัวโอเคเตรียมตัวลงกันได้ Adept จ๋าใช่เตรียมตัวลงกันเลยอย่างงานนี้ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามัน
ครับทราบครับ
รับทราบครับเดี๋ยวโอเค ไอ เอฟ วี นี่ผมค่อนข้างจะห่วงโอเคเข้ามาก่อนเลยโอ้โหเดี๋ยวเจ็บตัว
Who's next?
มา
หัว
ฆ่าตัวตายเลยไป
รีบไป
เออ
ไปกันกูบอกให้มึงอยู่เฉยๆ
อย่างนั้น
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่
อันนี้จริงจากสภาพนี่คือ จี ไอ น่าจะอยู่รอด จี ไอ อยู่รอดแน่นอนงานนี้ มา
ครับ
จี ไอ อยู่รอดเดี๋ยวโอเคยึดต่อเลยไป
มัน เขา
เข้ามา ปุ๊บกลับไปอย่างนั้น
Watch my dust.
อย่างนั้น นี้ต้องมีออกสำรวจบ้างละ
Ready to roll.
แต่ทำไมผมต้องยึด ไอ เอฟ วี ไว้ก่อนก็คือมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะช่วยได้มากอยู่พอสมควรก็คือ เดี๋ยวต้องส่ง Adept
สมองคุณที่ปลอดโปร่ง
พวก Adept มือเปล่าไปแต่ตอนนี้ผมจะไปไม่ได้ผมได้ยินเสียง การ
Vehicle ready. Bound forward.
ผมยังได้ยินเสียงอันนี้อยู่โอ้โหนั่นไงเต็มเต็มหูผมเลย
Bound forward.
ผมได้ยินเสียง unit นั่ง
High speed, low drag.
โอเค
High speed, low drag.
โอเคมีมีพวกมาเสริมแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องเปิด map สำรวจเดี๋ยวไม่เจออะไรอีกโอเค
Bound forward.
ป่ะ
Good to go.
ไปกันต่อรายงานนี้
Bound forward. Outstanding.
เดี๋ยวถ้าเกิดยังเหลือเดี๋ยวเราต้องตรงไปกันต่อโอเคทางนี้แล้วก็มานี่ล็อกมานี่โอเคไปเดี๋ยวโอเคส่งพวกมา
กองกำลังเสริมมาแล้ว
อย่างนั้นไปเข้าเลย
มันคงไม่ใช่เวลามากหรอกนะ
เครื่องมือของผมคือคุณ
มันคงไม่ใช่เวลามากหรอกนะ
โอเคซ่อมกันก่อนงานนี้
Transformer panels everything's made to fit. Tools of the tools of the trade.
ช่วยๆกันซ่อมก่อนเดี๋ยวจะส่ง Adept เดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย
สมองคุณหวังอะไรอยู่
เฮ้ยไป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 ด่วนไปด่วนงานนี้ไปด่วนไปด่วน
ได้ แน่นอนสมองมันรู้กับ สายตา
Tools of the trade.
ไอ้นี่ลง Adept เข้า
แน่นอน
Transformer panels in order.
ผมจะขอเรียกว่า Adept ยังยังไม่เรียกว่ายูริโคนอะไรอย่างนี้เพราะว่ามัน
จะให้ผมช่วยอะไรล่ะ เดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ย
Transformer panels in order.
ผมจะหาความจริงเอง
ยิงยิงด่วนยิงมายิงมาเออแล้วก็เอออย่าง
Taking them down.
นั้นโอเคเก่งมาก
Of course.
เครื่องมือของผมคือคุณ
ไปอย่างนั้น นี่แหละ ทำไมผมถึงต้องเก็บ
Everything's made to fit.
ไอเอฟ
Watch my dust.
วีไว้ใช่ป่าวะ Infantry Fighting Vehicle เออ
Tools of the trade.
ทำไมผมถึงต้อง เก็บ
Running smooth.
Stager Stager เออเอาไว้ทำไมผมต้องต้องเก็บไว้เพราะว่า เวลาเอา Adept เข้าเนี่ยมันโคตรโกงเลยเวลาสู้กับคนโอเคเดี๋ยว
Vehicle ready. Outstanding. Everything's made to fit.
อันนี้นำ หน้า
On the go.
เนื่องจากว่าภารกิจนี้มันค่อนข้างจะ
คุณหวังอะไร
เอ่อมันอะไรวะ
แน่นอนลูกสายตา
Everything's made to fit. Watch my dust.
เอ่อ
Yep.
มันมันไม่มัน แปลกๆว่ะทำไมมันไม่
On the go.
เหมือนตอนที่ผมเล่น
Running smooth.
easy วะเออช่างเถอะโอเค
On the go.
เล่นเล่นเล่นดิเออ
Fast and light.
เหอะเดี๋ยวไม่ทันอีก
It's a sure shot.
สมองคุณที่ปลอดโปร่ง
โอเค
แน่นอนคำสั่งของผม
ไปสิ
Need a conversion?
อยู่ที่คุณหวัง
ไปสิ รอ โอเคเล่นกับหมาเลยงานนี้ไป
สมองคุณที่ปลอดโปร่ง
แล้วต่อไป แล้วต่อไปเดี๋ยวเตรียม
แน่นอน
ตัวเตรียมตัวเคลียร์
Transformer panels in order.
คุณหวังอะไร
ด้านบน รู้สึกทหารจะเยอะอยู่เหมือนกันโอเคไป
อย่าเด็กที่จะผมรู้คิดอะไรอยู่คุณหวังอะไรสมองคุณที่ปลอดโปร่งผมรู้คุณอะไรอยู่
เดี๋ยวโอเคไอพวกนี้มา ตามมากันเลยงานนี้
คุณหวังอะไร
Reporting for duty.
เดี๋ยว ไอ เอฟ วี แค่นี้ก่อนอะไรเอ่อฮัมวี่ใช่ไหมโอเคฮัมวี่เดี๋ยวเคลียร์ทหารเดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเคลียร์เตรียมเคลียร์กันต่อเลยนะโอเค
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
แล้วฝั่งนี้มา
พอจะเดาได้
เดี๋ยว Adept เดี๋ยวผมจะเรียกว่า Adept ดีป่าวะโอเค เอฟ ซี Lot Adept ผมเรียก Adept ก็ได้อ่ะ
คำสั่งของผมอยู่ที่คุณหวัง
โอเคนี่มา
มีเรื่องอะไรมาลบสมองลูกสายตา
ส่วนฝั่งนี้มานี่เดี๋ยวขอ Bulldog
เขาเป็นพวกเรา
Vehicle ready.
โอเค light tank มา
แล้ว
High speed, low drag.
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งเดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์ตึกอะไรหน่อยเดี๋ยวผมต้องใช้อะไรมาอันนี้ด้วย
ขอฝากภารกิจด้วยครับ
Humvee here.
ครับ
Roster Mike.
อย่างนั้น
Rip it up.
คำสั่ง
เดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่ติด
Vehicle ready.
ก็เดี๋ยวโอเคเคลียร์นี่กันต่อเลย
Bound forward. Fire zone confirmed.
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเดี๋ยวผมต้องเตรียมเข้า
Everything's made to fit.
คุณเป็นคนจ้างผมนะ
ยึดแล้วโอเคไอ้พวกนี้มาเลย
งานยังเรียบ
มาอย่างนั้น
Transformer panels in order. Watch my dust.
เพราะตอนนี้มันเหลือ ผมว่าค่าจะเหลือ Adept เหลือจะผมเหลือ Adept อยู่ประมาณว่างที่จะใช้งานหลักๆเลยมีอยู่สามตัว เพราะหลังจากนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเก็บเก็บเอาตรงนี้ไว้ตัวนึง
คุณหวังอะไร
ผมจะต้องเก็บ Adept ไว้ที่ Communicate Center อยู่คนนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันมันมี เรื่องเหตุสุดวิสัยขึ้นมาเดี๋ยวโอ้
Ready and waiting.
โหผมไม่อยู่จริง
Oh yeah.
สมองคุณที่ปลอด
ๆอันนี้จริงผมควรจะเก็บ Adept ไว้หมดเลยในฐานนี้เอาไว้กันฐานให้หมดโอเค อันนี้จริงตามแผนที่ผมเคยวางไว้ก็คือผมจะเอา Adept ออกไปแค่ตัวเดียวแล้วก็เดี๋ยวรออับรามอับรามจะมาถ้าผมจำไม่ผิดนะเวลายึดแล้วอับรามจะมา
จะให้ผมช่วยอะไรล่ะ
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวกูได้ช่วยแน่เออ
งานยังเรียบๆเดี๋ยวผมจะหาความจริงเอง
เดี๋ยวรออันนี้เสร็จปุ๊บโอเคฮัมวี่รับกรรมกันด่วนงานนี้
สูญเสียยูนิต
เออ
เคลียร์พื้นที่นะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ
อย่างนั้น เดี๋ยวขอเคลียร์เอานี้เอานี้ตายก่อนเออ
Ready and waiting. Oh, now that's what I'm talking about.
อันนี้จริงผมต้องส่ง
Everything's made to fit. On the go.
ผมต้องส่งทหารผมต้องส่งฮัมวี่ไปตายเนี่ ยจริงๆโอเค
Yes, Commander. What's the mission?
เอ้ยเอ้ยยังยังยังอย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่งไปตายแป๊บนึง
Oh, yeah. More wheeling.
มาเดี๋ยวขอเคลียร์คนด้านบนก่อนถ้าจะไม่ผิด
Roster Mike. Reporting for duty.
เรื่องเทคนิคที่หน้าที่ผม
แล้วก็เอา Bulldog เดี๋ยวเฮ้ย Adept Adept เข้าให้หมดก่อน
ปัญหาอยู่ ตรงไหนล่ะ
มองคุณลูกสายตา
Adept เข้าให้หมดเดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียม
Securing position.
คุณเป็นคนจ้างผมนะเตรียม
ตัวอุดรูกันเลยงานนี้
Ready and waiting.
ตัวเพื่อนเราจะไปกัน
โอเคไป
Hitting the gas.
แล้ว
Good game.
เออยิงกระเดียนก่อนกระเดียนกระเดียนกระเดียนโอ้โหแต่รถมันเปาะใช้เล่น
สูญเสียยูนิต
ว่ะ
Rip it up.
เฮ้ยแต่ฮัมวี่เปาะใช้เล่นนะผมว่า
Here, take this with you.
ฮัมวี่เปาะเออแต่ไม่เป็นไรผม ก็ไม่ค่อยได้อะไรมาก
Let's play tag.
นะ ช่วยเคลียร์คนก็พอใจแล้วไปอย่างนั้นโอเคนี่
Hitting the gas. Get some.
นี่นี่แล้วก็มานี่ส่วนช่าง
เรื่องเทคนิคที่หน้าที่ผม
เดี๋ยวขอดู Adept มีเหลือไหมเหลืออยู่สอง
อ๋อลูกสายตาคุณหวังอะไร
Adept เหลืออยู่สอง
แน่นอน
Need a conversion?
แน่นอน
โอเคอันนี้ลง
Transformer panels in order.
ปัญหาใช่ไหม
Need a conversion?
อันนี้เข้าฆ่าตัวตายด่วนเข้าฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเอออย่าง
Yes, Commander.
นั้นอันนี้ก็ฆ่าตัวตายด้วยเพราะผมจะเหลือ
Let's play tag.
Adept ไว้เยอะเพราะเดี๋ยวผมจะต้องเตรียมรับกรรมมาอีกเออ
ว่างดีๆนี่
สูญเสียยูนิตเป้าหมาย สำเร็จ
Humvee here.
เอออย่างนั้นไปกันต่องานนี้โอเคเตรียมอุดกันด่วน
On our way. Transformer panels in order.
เดี๋ยวมีใครว่างงานมั่งเข้าด่วนโอ้โห
What's the mission?
New mission objective received.
สิ่งต่อไปที่เราต้องทำเลยก็คือทำการ
สูญเสียยูนิต
in infiltrate ทำการแทรกซึม
Destination, Commander? Everything's made to fit.
What's the mission?
The nearby ally has been sent respond them from the south เดี๋ยว
I'll race you there.
ส่งกำลังเสริมมา ด้วยว่างั้นเถอะ
Here, take this.
สูญเสียยูนิต
นั่นไงยิงด้วยเดี๋ยว หมาสองอับรามสองบูลด็อกสองหมาอีกสอง งานนี้ชิบหายแน่นอนจับวันนี้ แต่ไม่ต้องห่วงผมจึงต้องการประโยชน์ทำไม
Everything's made to fit.
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่
ผมก็ยังที่บอกอยู่ว่าทำไมผมจึงต้องเอาไอ้ Adept Adept มาไว้ในนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมยังไม่กล้าเสี่ยงออกเพราะว่าหนึ่ง Adept แพ้หมา Adept เอฟซีลอตเอฟซีลอต Adept มันแพ้หมา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ที่ถ้าเกิดผมจะเอาไปบุกกันตรงๆเลยงานนี้ ผมเลยต้องเอาอะไรมาบังไว้ก่อนเดี๋ยวผมรอบู ลด็อกกับอันนี้มาก่อน
Ready to roll.
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่
รอบูลด็อกกับอาบามมาก่อนเดี๋ยวบูลด็อกจะไว้กันตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาอาบามไปสองคนเอาอาบามไปสองคัน ถ้าเกิดยึดทันนะ ถ้าเกิดสะกดจิตทันนะเอาอาบามไปสองคันเรียบร้อยเลย โอเคเดี๋ยวฝั่งนี้ไปกันต่อโอ้โหแต่เพลงดังใช่เล่นว่ะ เพลงดังใช่เล่นว่ะเดี๋ยวผมหรือผมเร่งมันเยอะไปวะโอเคไม่เป็นไรหูฟังผมมีปัญหาแค่นั้นแหละ
Need a conversion?
โอเคเดี๋ยว บูลด็อกกำลังมาโอ้โหเดี๋ยวหมาหมาสี่ตัว
Yes, sir.
โอเคไอพวกนี้หนี
Outstanding.
ไอพวกนี้ หนี
Bound forward.
แล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวยึดอับรามกันด่วนงานนี้
คุณหวังอะไรคุณคิดอะไรอยู่คุณหวังอะไร
เตรียมตัวเล่นอับรามกันต่อเดี๋ยวอับรามเสร็จก็เรียบร้อยเลยงานนี้ไปอับรามอับรามอับรามอับ
ได้แน่นอน
Proud to serve,
รามอับรามเอออย่างนั้น มาเอ้ยเคลียร์หมาให้หน่อยเคลียร์หมาให้
home of the brave.
หน่อย
As soon as I can.
โอเคอย่างนั้นเอ้ยเดี๋ยว
มันรู้กับสายตา
เลือดมันลดได้ไงวะ
พอจะเดาได้
โอเคไม่เป็นไร
Yes, sir. Good to go.
สิ่งหนึ่งที่สำหรับ เอฟ ซี Lot เอฟ ซี Lot Adept ที่ผมเคยเห็นเลยนะ ที่ผมเห็นจริง
คุณหวังอะไร
ๆ เลยนะ
Transformer panels in order.
มันจะมีปัญหา
Yep.
เอฟ ซี Lot Adept
Vehicle ready. Reporting.
เอฟ ซี Lot Adept มันจะมี ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาโดนโจมตีมันจะ
Ready to roll. Outstanding. Ready to roll.
พ่นมันจะพ่นพลังจิตไม่
Bound forward. Ready.
ได้
On the go.
มันจะพ่นพลังจิตไม่ได้
Yes, sir.
ซึ่งนั่นมันจะเป็นปัญหา
Securing position.
เครื่องมือของผมคือคุณ
อย่างหนึ่งซึ่ง มันก็มันก็ไม่ได้แย่อะไรมากหรอกเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว
จะให้ผมช่วยอะไรล่ะ
Adept ไม่เหลือเลยวะ เดี๋ยวฆ่า ตัวตายด่วนงานนี้
Everything's made to fit. Yep.
ผมรู้คุณหวังอะไร
ฆ่าตัวตายแล้วก็ออกมา
แน่นอนหวังอะไร
มีปัญหาใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวผมไอ้พวกนี้ผมจะต้องเก็บ
คุณหวังอะไร
สูญเสียยูนิต
เก็บป้องกันบ้านไว้
Bound forward.
เก็บกันนี่ไว้เป็นส่วนสำคัญด้วย เพราะว่ามันมันก็
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่
Yes, sir.
สำคัญนั่นแหละเออ
แน่นอน
High speed, low drag.
โอเคไปแค่สามคนกูก็อยู่รอดวะ
Abrams tank reporting.
ไป สามหัว
Immediately, Commander.
เอ่อหนึ่งคน หัวหายสองคนเป็นตายสาม
Immediately, sir.
คน
As soon as I can.
สามคนสบายกลับบ้านไอ้เหี้ย
สมองมันรู้กับสายตา
โอเค เราจะต้อง infil infiltrate infiltrate เออเขาเรียกว่าทำการแทรกซึมสิ่งตรงทำการแทรกซึม
แน่นอน
Battle Lab ของ ally ซึ่ง spy จะอยู่ตรงนี้ ความแตกต่างของภารกิจระหว่างยากง่าย
Abrams tank reporting.
ยากกลางง่ายก็ คือตอนนี้
Too late for treaties.
เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นระดับกลางเอาวะ
Keeping the peace,
เอาจริงเด ก็คือ
protecting the land of the free.
ถ้า เกิด
As soon as I can.
ถ้าเกิดเป็นระดับกลาง ถ้าเป็นระดับกลางอ่ะ
Proud to serve
เอิม spy มันจะไปโผล่ตรงนู้น
the brave.
ไอ้ตรงที่ผมชี้ให้ดูแหละ
An elegant resolve.
แต่ถ้าเกิด เป็นระดับง่าย
I'll do my best.
ได้
spy มันจะเดินมาโผล่ตรงนี้เลย
แน่นอน
ซึ่งมันจะรวดเร็วแล้วก็ง่าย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 ได้ชิ
Proud to serve,
ง่ายได้มากโอเค
home of the brave.
ไปกันต่องานนี้
สมองคุณที่ปลอดโปร่ง
Neutralize them!
เดี๋ยวต้องรอเอา Adept ไป โอ้โห เดี๋ยวมันมันมันโอ้โห Warhawk ว่ะ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยตกใจหมดเชี่ย
อยู่ที่คุณหวัง
America's finest.
เฮ้ยเอาจริงถ้าเกิด Adept
คุณหวัง
Of course,
ถ้าเกิด Adept ตัวนี้ผมตายแล้วผมอยู่ไม่รอดเลยนะจริงๆผมไม่มีผมไม่มีหน้าจะไปอยู่อะไรยังไงเลยนะจริงๆ
อะไร คำสั่งของผมอยู่ที่คุณหวัง พอจะเดาได้
ก็คือไอ้ตัวนี้ผมจะต้องไปไปอินเฟไปไปสะกดจิตเอโรแบลสกันก่อนไปจัดการกับวอลฮอกแล้วหลังจากนั้นผมก็ต้องเอาไป
When words fail,
คุณหวังอะไร
สะกดจิต
I step in.
แน่นอน
Immediately, sir.
spy ซึ่งผมก็พูดแบบเต็มปากเต็มคำแล้ว
แน่นอน
When words fail,
ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ตายแล้วผมจะต้องเสียเวลาไปเอา
สมองไม่รู้ก็
I step in.
ไอ้ตัวที่อยู่ฝั่งนี้
สายตา
As soon as I can.
มาอีกเออนั่นแหละ
คำสั่งของผมอยู่ที่คุณหวัง
คิดอะไรมากล่ะโอเคเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอเคจัดขบวน
Destination, Commander? Vehicle ready. Outstanding. Outstanding.
จัดขบวนกัน เดี๋ยวไหนๆก็เล่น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 กันหน่อยโอเคเดี๋ยวอับรามรู้สึกโอ้โหยังไม่ไม่เสียเวลา
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่ พอจะเดาได้ สมองคุณที่ปอบ
เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไม่ไปไม่เล่นดีกว่าโอเค
คำสั่งของผมอยู่ที่คุณหวัง
ย้ำตัวไป
Abrams tank reporting.
ฝั่งนี้มา
Too late for
ผมรู้
อับรามสอง
treaty.
คุณคิดอะไรอยู่
คันนี้ก็น่าจะเคลียร์ infantry กันอยู่รอดแล้วมั้ง
คำสั่งของผมอยู่ที่คุณหวัง
โอเคปะ งานนี้โอเคยึดสะกดจิตกระด่วนงานนี้
อย่าได้คิดจะต่อต้าน
ไปยึดอย่างนั้นโอเคให้มันเล่นกันไปอับ
พอจะเดาได้
รามเข้าช่วยด่วน
When words fail,
อับ รามเข้าช่วยเข้าช่วย
I step in.
สหายหน่อย
Show them stars.
ได้
เออ
Yes, sir.
Strike.
Securing position.
show them the star and we can earn the star
On our way, sir.
สมองไม่รู้ก็สายตา
อย่างนั้นโอเคไปกันต่อ
คำสั่งของผมอยู่ที่คุณหวัง
เดี๋ยวเหลืออีกนิดหน่อย ยังเหลือเรื่องอีกนิดหน่อยโอเคไม่อะไรมากแล้ว
สูญเสียยูนิต
เอออับรามขึ้นต่อ
Proud to serve the home of the brave.
ผมรู้คุณคิดอะไร
อับรามขึ้น
อยู่
Immediately, sir. Of course, Commander.
อับรามขึ้น
ผมรู้คุณคิดอะไรอยู่
เอฟซีลอตตามมา
แน่นอน
เดี๋ยวอับ รามอับรามจะให้เคลียร์ไอจะให้เคลียร์สเต
Abrams tank reporting.
สมองไม่รู้ก็สายตา
เกอร์ก่อน โอเคเคลียร์เลย
America's finest.
มันก็ยังไม่น่าเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บปวดอะไรมากหรอกมั้งโอเคเล่นเลยเล่นสิยึดสิยึดสิยึดยึดไอ้ห่ายึดยึดสิยึดโอ้บัดซบเอ้ย
คุณหวังอะไร ได้
แม่งอ่ะ
Vehicle ready. On our way.
นี่กูโตทหารตรงนี้มาชิบหาย
สมองคุณที่ปลอดโปร่ง
แล้วคิดดูทางมันปลอดภัยซะที่ไหนล่ะบัดซบโอเคเดี๋ยวกันนี้ผมยึดผมยึดอะไรเขาเรียกว่าผมสะกดจิตอันนี้ไม่ได้ละสะกดจิตเอโรเบรส
พอจะเดาได้
America's finest.
เดี๋ยวต่อไปผมต้องคอย ระวังพวกหมาพวกอะไรโอเคพวกนี้มาดิ
Too late for treaties. Proud to serve
เสิร์ฟเอา
ผมรู้
tank,
โฮโมโดเบร
คุณคิดอะไรอยู่
the brave.
โอเคเคลียร์เลยเอโรเบรสเคลียร์
ได้ แน่นอน
เคลียร์ด่วนงานนี้ โอเคทีนี้
Targeting systems on standby.
เอาไอสัตว์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ให้กูอีก
America's finest.
อย่างนั้นอย่างนั้นสิให้มัน
คุณหวังอะไร
I'll do my best, sir.
ได้อย่างงี้สิทหาร
Of course, Commander.
ให้มันได้อย่างงี้สิพวกบัดซบ
I'll do my best, sir.
ไอพวก สมองกวง เอ้ย
Of course, Commander.
โอเคไปขึ้น
Powering up.
ไม่หรอกไอที่ผมที่ผมต้องเอาเอาบามขึ้นไปนี่ไม่คือไม่เพราะไม่เพราะเหตุผลอะไรเลยผมต้องไป เคลียร์หมา
Powering up.
เหตุผลมันก็แค่นั้นมันก็แค่นั้นจริงๆโอเคแต่แต่รู้สึกมันจะยังไม่เล็ง
Keeping the peace. We will prevail.
Adept เราถ้างั้นโอเคไปกันต่อ มันยังไม่เล็ง Adept Adept เรา
Match our strength.
สูญเสียยูนิต
โอเคเฮ้ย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 หายไปคนนึง
คุณหวังอะไร
ไอ้พวกนี้มา
Vigilant.
เดี๋ยวไอ้พวกว่าง งาน
No problems here.
ไอ้พวกว่างงานตัวไหนมึง
เครื่องมือของผมคือคุณ
คุณหวังอะไร
มาด่วน มากันด่วนไหนๆก็ไหนๆก็จะ
แน่นอน ได้แน่นอน
ไหนๆก็ว่างงานกันแล้วโอเคขออภัยอันที่จริงมันไม่ควรจะว่างงานกันเลยทั้งสิ้นนะฮะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องสะกดจิตมัน ใหม่
I'll do my best, sir.
โอเคเซอร์ เออทีนี้ต่อไป
Immediately, Commander.
เดี๋ยวรอยพวกว่างงานเสร็จเดี๋ยวผมขอเคลียร์หมาก่อน
สมอง
I
ไอ้พวกนี้โอเคเข้าฆ่าตัวตายด่วนอับรามหนี
Protecting the land of the free.
อับราม หนี
Of course, Commander.
อับรามหนีส่วนไอ้พวกนี้
ผมรู้ว่าอะไรอยู่ คำสั่งของ
โอเคฆ่าตัวตายตัวตายไปซะ
ที่คุณหวัง
เดี๋ยวฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวเข้ายึดกันเลย
พอจะเดาได้
ยึดสิยึดสิโอ้โหเดี๋ยวชักช้า ชักช้าชักช้า
สมอง ของ
I'll do my best, sir.
ไม่แตกไอ้พวกนี้ดิเอ อเล่นมัน
As soon as I can.
เออ ไป
Neutralize them!
โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าเคลียร์หมานก่อนโอเคเฮ้ย
Underway.
Abrams tank reporting.
เล่นนี่ก่อน ไป
Neutralize them!
โอเคส่วนไอ้พวกนี้
สมองลูกสายตา
ไม่ไอ้นี่มาอยู่นี่ หลบรัศมี
America's finest.
แน่นอน
As soon as I can. Powering up.
น่าจะยังไม่เจออะไรโอเคเดี๋ยวอเดฟไปก่อน
แน่นอน
Protecting the land of the free.
โอเคเดี๋ยวเฮ้ย spy เข้าด่วนเคลียร์หมาให้ด้วย
Abrams tank reporting. Powering up.
โอเคเคลียร์ เดี๋ยวมันคงไก่แค่ เอ็ม พี ไก่แค่ปืนปืนกระจอกกระจอกนี่มันคงไม่ยิงผมตายหรอกนะโอเคป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังมา spy หนีก่อน spy หนี spy หลบมุมก่อนส่วนอับราม
America's finest.
อับรามเคลียร์
Immediately, sir. Time to clean house.
อับรามเคลียร์ อับรามเคลียร์หมาโอเคเดี๋ยวเฮ้ยฝั่งบนเคลียร์นะเฮ้ยฝั่งบนเคลียร์ spy เตรียมตัวเข้ากันด่วนงานนี้ เดี๋ยวรอรอไอ้พวกนี้เดินไอ้พวกนี้เดินเดินไปก่อนโอเคไป คงไม่เจอหมาอีกโอ
Protecting the land of the free.
เคอับรามบังหน้ากัน ด่วนโอเคอับรามบังหน้า
Too late for treaties.
เอออย่างนั้นดีมาก
Proud to serve the home of the brave.
ไป เออเจอแล้วก็เล่นๆกันหน่อย เลยไปโอเค
Of course, Commander.
infiltrate infiltrate โอเคงานนี้น่าจะน่าน่าจะแค่นี้แหละมั้ง น่าจะมีแค่นี้แหละ
Protecting the land of the free.
จริงๆไป โอเคงานนี้เราจะชนะกันเรียบร้อยไม่เสียเวลาเพราะอะไรเลยภารกิจเนี้ย
เป้าหมายสำเร็จ
เพราะมึงไอ้แอโรแบทชิบหายเหยียบ
สิ่งปลูกสร้างถูกแทรกซึม
เหยียบอเดปกูเนี่ยเออ
มีเทคโนโลยีใหม่มา
เออ งานนี้แหละเรารับชัยชนะกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหมือนใน movie บอกว่าปุ้มตุ้มตุ้ม เออ เหมือนใน movie เนี่ยในอะไรวะ movie เออช่างเถอะ มันสำเร็จแล้วโพโลไซมันจะทำให้นี่จะทำให้ยูริภูมิใจเอ่อ the family thing to come
สูญเสียยูนิต
นี่แหละสิ่งแรกที่จะมาแต่เราจะให้
ภารกิจเสร็จสิ้น
ally รู้ไม่ได้ยูริจะหาเรา มันจะหาทำไมวะเอ้ยผมผมผมงงแกมาติกนั่นแหละจริงๆช่างมันเถอะ คือสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้เรามาอยู่กับเอ่ออะไรวะ ยูริ message ไม่ใช่ Battlefield Report วะโอเคยูริ message ก็ยูริ message เราวะยูริ message ประจำภารกิจนี้กันนะฮะ Your swift strike with a limited personnel has saved the life of a thousand of our Russia คือการโจมตีแบบสายฟ้าแลบของเรา การโจมตีแบบสายฟ้าแลบของเราด้วยกองกำลังคนที่กระจิตริกระจ้อยด้อย ได้ทำการรักษาชีวิตของผู้คนนับพันของรัสเซีย Comrade as they lead เอ่อผู้การ เอ่อ Unharmed as they lead the shoe of America ก็คือไอ้พวกเดินตีนของอเมริกานี่คือมันมันไม่ได้มันมันไม่ได้รู้สึกอันตรายเลยเลย The vision is set anything in motion คือตอนนี้ใน in vision ใน ในในภาพ vision อะไรก็ไม่รู้ ได้ทำการเซตหลาย ๆ อย่างอยู่ใน อยู่ในเส้นทางในอะไรก็ไม่รู้ แต่นี่มันเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น โลกจะต้องเรียนรู้ สตูดิโอจัดการไปได้ เจ็ดสิบเจ็ด อย่าง เจ็ดสิบเจ็ด ตัว เจ็ดสิบเจ็ด จำนวนนะฮะ ผมไม่รู้มันจะเรียกอะไรเหมือนกัน เพราะมันมันมันปนหมาปนรถถังไปด้วย ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เวลาที่เขาทำได้ดีที่สุด ยี่สิบห้า นาที ของเราทำไปได้ สิบแปด นาทีจุดสามสิบเอ็ดวิซึ่ง มันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมาย ก็ก็ยังถือว่าดูดีแล้วกันนะฮะ มันยังดูดีอยู่นิดนึงก็ อืม แต่ถ้าเกิดเป็นภารกิจง่ายถ้าผมจำไม่ผิดมันจะประมาณ สิบห้า นาที มันจะเวลาเราเล่นอยู่ประมาณ สิบห้า นาที แต่ระดับยากแหละผมไม่รู้ แต่ ขอย้ำไว้ก่อนนะว่าผมเผลอกด เผลอกดให้มันเล่นระดับปานกลางสำหรับภารกิจนี้ แต่ภารกิจต่อไปผมจะเล่นง่ายแน่นอน ผมบอกเลย ผมเล่นง่ายแน่นอน ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจบคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยถ้าเกิดชอบกันนะฮะ ถ้าเกิดผมแค่ไม่ดีหรือมันห่วยแต่ยังไงก็อย่าลืมติ อย่าลืมติชมกันได้แต่อย่าด่ากันนะฮะ ก็กลับมาแล้วสำหรับ Metal Omega ภารกิจ Epsilon Adept นะฮะ ก็ ไม่ได้อะไรมากหรอกก็แค่เอ่อผมพักหลังจากเล่นรัสเซียไปประมาณเกือบอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเปล่า มันมันยังไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้ง ก็มีมีคลิปเล็กๆมาเรื่อยๆ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ โอเคลาไปก่อนครับ ผมตัดคลิปฮะ